กินซุปเห็ดกระด้างก่อนเด้อ นี่เด้ คือใส่หอมอันนี้บ่ เพิ่นใส่หอมอันนี้บ่
บ่
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวโจ้คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ได้เมนูแกงขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็กตลาดครับ แต่ว่าเป็นตาแซ่บอยู่ครับ แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว หนังงัวหนังควายล่ะครับ หอมๆ แล้วก็มีนี่ครับ ทอดซี้น ทอดเนื้อ ทอดเนื้อ แล้วก็ตูดไก่ ซุปเห็ดกระด้าง ผักสลัดกับกรอบๆครับ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆใหม่ๆเอาครับ โอ้ย ครับ มา แซ่บๆนำกันครับผม กินซุปเห็ดกระด้างก่อนเด้อ นี่เด้ คือใส่หอมอันนี้บ่ เพิ่นใส่หอมอันนี้บ่
บ่
กินกล้วยครับ
เป็นไง เข้าท่าบ่
แซ่บอยู่ เห็ดกระด้างเกิดที่เสาไฟฟ้า เคยได้ซื้อกินบ่เคยหาครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อกิน เคยเห็นบ่ เคยเก็บบ่
เคย
บ่เคยหาจักเทื่อ
มีแบบแห้งพร้อมกับแบบบ่แห้ง ถ้าแบบบ่แห้งมันก็จะบ่เหนียว ถ้าแห้งมันก็จะเหนียว บ่เคยเห็นเลยบ่
บ่เคยเก็บนะ เห็นเป็นดอกเห็นอยู่
แต่ว่าบ้านเขาบ่ใส่อันนี้เด้
แพง
หอมจริง
บ่ใส่คือกัน แล้วทางใดเพิ่นเฮ็ดใส่ตัวนี้ หอมมันเพียงยังบ่เลยใส่หอมแดง
เจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นว่ะ ก็กินเป็น
คำใหญ่ๆ นี่เปียง สดยังคำใหม่
กินยัง
โอ้ย อ้ากว้างกับปาก
คุยบ่ติด
ฟันแน่นตัวคำเขาน่ะ ฟันบ่แน่นมันก็ใหญ่
มันใหญ่ มันคุยบ่ติด
บีตัว บีคำเขาน่ะ เป๊ะว่ะ
ลูกอีสานอยู่เด้
มาพี่น้อง ซดแกงขี้เหล็กนำบ่าวโจ้ครับ แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ เฮ็ดนัวดีอยู่แกงขี้เหล็ก ตอนนี้ก็นุ่ม
ถ้าแม่เราอยู่แม่เราตำเลย
ตำมันก็ดี มันก็สิอ่อนเลยสวยเด้อ
มันจะบ่แกงเป็นใบ
มันบ่เล็กวะ บ่ตำมันก็มุนอยู่แล้ว
เป็นใบ ถ้าเราตำได้หรอ
มาครับ แซ่บๆกัน
กินตูดแล้วก็ปากมัน อันนี้เป็นใบซอยตัดเหมือนกันนะ บ่นี่เลยบ่
เอาว่าปากกว้างๆ
เจอสมุนไพร ใบมะกรูด
แบบนั้นแซ่บหอมจ้ะ ครับ
เมนูนี้บ่ได้กินโดนแล้วเด้ แม่นบ่ บ่ค่อยมีเนาะ
แบบแกงขี้เหล็ก กรอบดี ทอดกรอบด้วย ตอนบางก็ทอดกรอบ
ของทอดไฟแฮงเลย บ่สงสารแข้วเลยเนาะ
อมไว้ก่อนจ้ะ เปื่อยๆ ก่อน สุดยอดครับ แกงขี้เหล็กแซ่บๆ ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโจ้ครับ เป็นกำลังใจบ่าวโจ้ต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มื้อนี้บ่าวโจ้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ